โอเคเอาละครับผมกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาทำการ unboxing กันนะครับก็วันนี้นะครับวันที่ สิบหก มิถุนายนนะครับผมเพิ่งไปดู Jujutsu Kaisen หรือว่ามหาเวทผนึกมารภาค Zero หรือว่าภาคศูนย์มานั่นเองเนาะก็ผมซื้อรอบพิเศษมานะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีของแถมต่างๆมามากมายเลยทีเดียวนะครับผมซื้อเซตเก้าร้อยบาทนะครับเป็นเซต ซี หนึ่ง มานะฮะมันก็จะมีของแถมอะไรอย่างเงี้ยมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาดูกันนะครับว่าเราได้อะไรกันมาบ้างนะครับแล้วก็ส่วนกล่องที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็เป็นกล่อง figure นะครับที่ผมซื้อมาจากในงานนะครับเพราะว่าผมไปถึงงานเนี่ยก่อนหนังฉายประมาณเกือบสองชั่วโมงเลยนะครับผมก็ไม่รู้จะทำอะไรผมก็เลยเดินไปดูบูธในงานแล้วก็จะมีบูธขายของอะไรอย่างเงี้ยเนาะผมก็เลยซื้อมาด้วยนะครับเราก็จะมา unboxing กันนะครับแต่ก่อนอื่นก่อนใดนะครับเรามาดูสิ่งที่เขาแถมมากับตั๋วหนังภาคพิเศษกันก่อนเลยแล้วกันเนาะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับอันดับแรกนะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่ตรงนี้ นี่ ก็คืออันนี้นะครับก็จะเป็นมังงะนะครับที่ได้จากการจองนะครับตั๋วหนังของ iMAX นะครับของ Major เขาจะมีให้ร่วมรายการอยู่ใช่ไหมครับถ้าซื้อตั๋วหนัง iMAX สองใบเขาก็จะแถมมังงะมาให้นะครับก็มังงะข้างในเนี่ยจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาแกะกันที่หลังเนาะเรามาดูของที่แถมจากรอบพิเศษกันก่อนดีกว่าครับว่ามีอะไรกันบ้างอันดับแรกนะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่ตรงนี้อันนี้ก็คือแฟ้มนะครับผมอ่านี่เป็นแฟ้มนะครับ อันนี้ข้างในก็ไม่มีอะไรนะครับเป็นแฟ้มสีขาวปกตินะครับผมส่วนอันนี้เป็นตั๋วหนังนะครับผมก็ไปดูมานะครับโรงที่แปดวันที่สิบหกมิถุนายนที่นั่ง เอช สิบสอง นะครับค่อนข้างหน้าเลยทีเดียวนะครับเวลาหกโมงเนาะก็อันนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไปดูรอบเดียวกันก็สามารถมาทักทายแวะมาคอมเมนต์กันได้นะครับผมโอเคส่วนอันนี้อันนี้เป็นสุ่มกาชามานะครับผมก็ได้ Inumaki มานะครับ Inumaki เซนไปเนาะนี่อันนี้ก็เป็นหน้าตาบัตรนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับกระดาษไม่ได้เป็นกระดาษแข็งมากนะครับตอนแรกที่ผมดูในภาพผมนึกว่าจะเป็นพวกแผ่นพลาสติกอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่ากระดาษก็ค่อนข้าง อ่อนยวบนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะก็ดูสวยงามดีใช้ได้นะครับอันนี้เป็นกาชานะครับสุ่มได้มานะครับผมได้รุ่นพี่ Inumaki มานะครับ Inumaki Toge เนาะ อ่านะฮะมันมี คิว อาร์ code สแกนไปก็น่าจะไม่ได้อะไรนะครับ <laughs> โอเคข้างในก็จะมีวันเกิดด้วยนะครับวันที่ยี่สิบสามเดือนสิบ สองพันหนึ่งนะฮะอ่าก็จะเป็นอะไรอย่างนี้นะครับผมเป็น Student ไอ ดี แล้วเป็นบัตรนักเรียนนะครับ อ่าที่จริงเนี่ยของ Inumaki เนี่ยอันนี้ผมอยากได้เป็นอันดับที่สองนะครับที่อันดับหนึ่งก็แน่นอนนะอยากได้ของโอคุสึยูตะอยู่แล้วจริงไหมฮะพระเอกของภาคนี้นะฮะแต่ว่าได้ของรุ่นพี่ Inumaki มาก็โอเคก็ใช้ได้อยู่นะครับผม โอเคครับต่อไปเลยแล้วกัน ต่อไปในนี้นะครับก็จะเป็น เป็นอะไรเอ่ย อันนี้น่าจะเป็นแผ่นอะคริลิกนะครับค่อนข้างมีน้ำหนักอยู่พอสมควรเลย ส่วนอันนี้น่าจะเป็นโปสการ์ดนะครับอ่าเป็นโปสการ์ด นี่อ่าได้ของรุ่นพี่ Inumaki มาคนแรกเลยนะครับอ่าคนนี้ก็เซอินมากิเนาะ นี่ โอคุสึยูตะนะครับ พระเอกของภาคนี้ของเรานั่นเองนะครับผม แล้วก็มีแพนด้านะฮะ อ่า ก็จะมีนักเรียนปีหนึ่งทั้งสี่คนนะครับผม อ่า ไม่มีอาจารย์ Gojou เนาะ อ่า นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขาเป็นแบบสุ่มกาชาหรือเปล่า แต่ว่าเออเขาก็ให้มาทั้งหมดสี่ใบนะครับ เป็นโปสการ์ดนะครับผม ข้างหลังก็นี่มหาเวทผนึกมารนะครับผม อ่ะ กลับมาพูดถึงบัตรนักเรียนกันสักนิดนึงนะครับ อันนี้ผมถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะไม่มีของ Gojou นะครับ คือถ้ามีก็น่าจะเอาไปขายก็ต่อได้เลยนะครับ <laughs> บัตร Gojou นะครับ ผมคิดว่าน่าจะไม่มีนะครับ น่าจะไม่มีเนาะ โอเค ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นแผ่น stand อะคริลิกนะครับ น่าจะใช่นะครับ เป็นแผ่นอะคริลิก โอเค เรามาดูกันเลยแล้วกันนะครับ โอ้ ได้เกโทมานะครับ นี่ได้เกโทมานะครับ อันนี้เป็นสุ่มนะครับ ที่จริงมี Gojou ด้วย อันนี้ผมจำได้ว่าแผ่นอะคริลิกนี่มี Gojou ด้วย ใครซื้อได้ Gojou มาก็น่าจะเอาไปขายต่อ เอาไป trade กันได้แบบราคาดีกันเลยทีเดียวนะครับ อ่า แต่นี้ผมก็ได้คู่จิ้นของอาจารย์ Gojou มานะครับ ก็ได้เกโทมานะครับ อ่า นี่ก็สามารถตั้งได้นะครับ มหาเวทผนึกมารนะครับ อันนี้ทำที่ไทยนะ ไทยเป็นคนผลิตนะครับ อ่า ก็เป็นตัวร้ายหลักของซีรีส์นี้นะฮะ โอเค ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับผม ก็สไตล์เดิมครับ ผมก็เอามาตั้งโชว์ แล้วก็เดี๋ยวจะเก็บใส่กล่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ <laughs> อ่า ก็เก็บไว้นะครับ ก็ที่โต๊ะนี้ก็ไม่มีที่ตั้งโชว์แล้วนะฮะ <laughs> โอเค นี่ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นแผ่น stand อะคริลิกนะฮะ อ่า ก็สวยงามดี สวยงามดีนะครับ ของแถมของรอบพิเศษก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็มีโปสการ์ดสี่ใบ มีแฟ้ม มีบัตรประจำตัวนักเรียนนะครับ แล้วก็มี stand อะคริลิก อ่า ตั้งได้ไหม อ่า ตั้งได้นะครับ อ้อ แล้วเราก็ลืมไปเลย ที่จริงก็มีเสื้อด้วยนะครับ นี่ก็เป็นเสื้อนะครับ เป็นเสื้อนะครับ ลายโปสเตอร์หลักของเรื่องนะครับ Jujutsu Kaisen Zero นะครับ มหาเวทผนึกมาร เสื้อก็จะเป็นเสื้อสีดำนะครับ เปิดออกมาก็จะเป็นลายเดียวกับเป็นลายโปสเตอร์หนังนะครับ ก็จะไม่มีอะไรมากเนาะ ก็จะเป็นลายเดียวกับอันนี้นะฮะ อ่า ผมจะไม่แกะแล้วกันเนาะ เพราะว่าปกติก็ไม่แกะนะครับ ซื้อเสื้ออะไรมาอย่างนี้ <laughs> อ่า ก็ลายก็จะออกมาเป็นลายอย่างนี้เลยนะครับ อ่า เป็นเสื้อสีดำนะครับ ก็อันนี้ก็ อ่า เซต C นะครับ อ่า อย่างที่บอกไปนะครับ ว่าจะมีแฟ้ม มีโปสการ์ดนะครับ สี่ใบ แล้วก็มีบัตรประจำตัวนักเรียนนะครับ ซึ่งเป็นตัวหนังนะครับ ในการเข้าชมภาพยนตร์เนาะ แล้วก็จะมี อ่า stand อะคริลิกนะครับผม อ่า ก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วส่วนอันนี้นะครับ ก็อย่างที่พูดไปในตอนแรกนะครับ ก็จะเป็นของแถมที่ได้มาจากการซื้อตั๋วหนัง iMAX นะครับ ผมก็ไป pre-order มาแล้วนะฮะ ก็ไปดูที่โรงพารากอนเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ อ่า ไป ไปจองตั๋วมาเขาก็จะให้อันนี้แถมมานะครับ ก็จะเป็นสินค้าจำนวนจำกัดนะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากได้ก็รีบ รีบไปจองกันเนาะ เรามาดูกันข้างในกันสักนิดนึงนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง อืมก็ซีลมาอย่างแน่นหนากันเลยทีเดียวนะครับเนี่ย <laughs> อ่าอันนี้ก็จะเป็นมังงะนะครับผมที่แถมออกมาอ่าตอน ศูนย์จุดห้า นะครับอ่าก็น่าจะเป็นตอนที่ต่อจากในภาค The Movie เนาะแล้วก็ก่อนในเรื่องหลักนะฮะอันนี้ก็เป็นที่แถมนะครับอันนี้ที่ญี่ปุ่นก็น่าจะแถมออกมานะครับผู้นี้ปกในสวยเหมือนกันนะครับเป็นรูปริกาจังนะฮะ ผมเปิดให้ดูได้ไหมเนี่ยผมจะโดนลิขสิทธิ์ไหมครับเนี่ย <laughs> แต่ผมอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกนะครับมีแนะนำตัวละคร อ่าโอคุสึยุตะนะครับแล้วก็ริกาจัง อ่าอะไรอย่างนี้เนาะ อ่านี่ก็มีนักพากย์นะครับผมคนที่พากย์อายุตะคุงพากย์ริกาจัง อืมก็น่าจะเป็น คิว แอนด์ เอ ในการตอบคำถามอะไรอย่างนี้เนาะ เอ๊ะแล้วในตอนพิเศษว่ะ อ่านี้ก็น่าจะเป็นตอนพิเศษนะครับก็น่าจะไม่มีความสำคัญต่อเนื้อเรื่องนะฮะดูจากสไตล์อาร์ตแล้วก็ อะไรอย่างนี้แล้วน่าจะเป็นแบบตอนแก๊กพิเศษต่างๆอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับนะก็จะเป็นอะไรอย่างนี้เนาะอ่าแล้วก็จะมีภาพร่างด้วยนะฮะ อ่าก็จะเป็นภาพร่างตอน Zero นะครับ อุ้ยหลายๆคนอาจจะสงสัยพี่ทำไมลายเส้นเขากากจังอะไรอย่างนี้นี่วาดจริงปะเนี่ยอันนี้เป็นภาพร่างเฉยๆนะครับ <laughs> นี่เป็นอันนี้เป็นแค่ภาพร่างเฉยๆนะครับก็เล่มจริงก็ลองไปซื้ออ่านกันได้นะครับ Jujutsu Kaisen Zero เนาะ ถ้าถามความคุ้มค่าในการซื้อนะครับก็คือบัตรชมภาค iMAX อ่ะมันประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย กว่าบาทใช่ไหมฮะก็จะได้อันนี้แถมออกมาแต่ว่าต้องซื้อสองใบนะครับก็ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทเนาะถามว่าคุ้มค่าขนาดนั้นไหมที่ต้องซื้อมาผมก็อืมคิดว่าไม่นะขนาดนั้นนะครับ ซึ่งเพราะที่จริงมันก็เป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยนะครับเราก็อ่านไม่ออกเนาะแล้วก็มันก็ดูไม่ได้เป็นอะไรที่มีความสำคัญอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ คิว แอนด์ เอ อะไรพวกเนี้ยที่จริงเราก็สามารถไปหาอ่านได้ในตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับ อืมเขาก็จะมีสรุปทำให้อยู่แล้วแหละแล้วก็ในเรื่องมันก็ไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นแต่ว่าสำหรับแฟนๆที่อยากที่จะเก็บสะสมนะครับก็ลองมาคำนวณดูแล้วกันนะครับว่ามันคุ้มค่ามากขนาดไหนแต่ว่าถ้าไม่อยากไปดูโรง iMAX อยากดูโรงธรรมดาอยากไปดูรอบธรรมดาอะไรเงี้ยก็แค่นั้นก็พอแล้วนะครับอันนี้ก็ที่จริงก็ไม่จำเป็นต้องมีหรอกนะครับแต่ว่าถ้าใครเป็นแฟนแบบแฟนคลับตัวยงเลยจริงๆอยากเก็บไว้อะไรอย่างนี้ก็อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะแต่ว่าในส่วนตัวแล้วก็มีมีก็ดีแต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับอ่าก็ไม่ได้เป็นส่วนที่มีความสลักสำคัญอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าประสบการณ์ในการได้ดูโรง iMAX เนี่ยมันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับก็เพื่อนๆไปดูอาจจะได้อารมณ์ที่สดใหม่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับเอออะไรอย่างนี้ซึ่งในตัวหนังในตัวของ The Movie ภาคนี้เขาก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีตามมาตรฐานของ MAPPA อยู่แล้วก็สนุกมากๆเลย ก็ย้ำอีกทีนึงนะครับอันนี้ได้สำหรับคนที่อ่า Pre-order ลง iMAX สองที่นั่งนะครับก็สามารถรับสมุดอันนี้มาได้เลยสามารถรับมังงะเล่มนี้มาได้นะครับผมอ่าก็จะเป็นอะไรอย่างนี้นะฮะโอเคครับสำหรับของของ Jujutsu Kaisen ของเรานะครับก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นของแถมที่เสียตังค์ซื้อมานะครับ <laughs> ไม่ใช่ของแถมนะ ก็แบบอ่าก็อย่างที่บอกไปว่าแบบเวลามันเหลือไม่รู้จะไปไหนนะครับ ก็เลยไปซื้อ figure มา ก็ไหนๆแล้วมันก็มาด้วยกัน เราก็ลองมาแกะกล่องดูกันเลยแล้วกันนะครับ ว่าเฮ้ยมันหน้าตามันเป็นยังไง ซึ่งที่จริงเนี่ยผมก็ไม่เห็นข้างในมันเหมือนกันนะครับว่าตัว figure เขาเป็นยังไง แต่ว่าพอผมเห็นกล่องมันสวยดี <laughs> ผมก็เลยซื้อมานะครับผมนะฮะก็เพื่อนๆอาจจะคิดว่าเอ้ยเนี่ยไปดู Jujutsu Kaisen มี figure มีโมเดล Jujutsu Kaisen มาขายใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ ผมซื้อโมเดลของคิมิสึโนะยาอิบะมานั่นเองนะครับ <laughs> ไม่ก็แบบอืมช่วงเมื่อก่อนเนี่ยก็อยากได้อยู่แล้วตอนไปดูรอบพิเศษอะไรอย่างนี้เราก็อยากได้แบบคุณเรนโงคุอยากได้ทันจิโร่อยากได้เซนิสึมาอยู่แล้วจริงไหมครับ เมื่อสองปีที่แล้วนะตอนที่ไปดูรอบพิเศษของคิมิสึโนะยาอิบะนะครับ แต่ว่ารอบนั้นราคามันก็ค่อนข้างสูง แล้วก็เอ่อของมันอาจจะหมดนะครับอ่ามันก็เหลือมาไม่ถึงผมนะครับ <laughs> ตอนนี้พอเห็นราคามันก็ลงแล้วมั้งก็ค่อนข้างราคาไม่ได้แพงมากจนเกินไป ผมก็เลยซื้อมานะครับผมเพื่อนๆอาจจะสงสัยทำไมผมใช้กรรไกรในการแกะกล่องนะครับ เพราะว่าผมไม่มีครับ <laughs> แล้วก็มีดด้วยนะครับใช้ไม่ได้เลยนะอุปกรณ์สำคัญนะครับเพื่อนๆต้องหาจัดเตรียมซื้อมาเป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าการใช้กรรไกรตัดอย่างนี้นี่มันอันตราย <laughs> อันตรายนะครับอ่าแล้วก็มีเกโทอยู่ข้างหน้านะครับ กับเอมิเลียนะครับ ที่ให้เห็นแค่ขาไว้ก็พอเนาะ <laughs> น่านี่นะครับ ก็จะเป็นคุณเรนโงคุเคียวจูโร่นะครับ เอ็มบาชิระนะครับ เสาหลักเพลิงของเรานั่นเอง อ่ะ นี่ก็จะเป็นกล่องของเรานะครับผม ยับเยิน <laughs> ยับเยินกันเลยทีเดียว อ่า อันนี้นะครับก็จะเป็นกล่อง figure ของเรานะครับ คุณเรนโงคุเคียวจูโร่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นสองลายนะครับ ก็จะเป็นลายอากาศะกับลายคุณเรนโงคุนะครับ อืม ก็จะเป็นอะไรอย่างนี้ ความจริงแล้วที่จริงเนี่ยผมไม่ไม่ได้มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับพวก figure อะไรอย่างนี้มากมายขนาดนั้นนะครับ ผมเห็นแล้วชอบผมก็เลยซื้อมาแค่นั้นเองนะครับ <laughs> โอเคเรามาดูข้างในหน่อยแล้วกันนะครับ อ่า ตรงนี้ก็น่าจะมีเปลี่ยนผมเปลี่ยนหน้าได้ปะน่าจะถอดได้นะครับ โอเคเรามาดูข้างในกันดีกว่า นี่นะครับ ด้วยความที่เป็นแฟนยายบะแล้วคือของมันต้องมีครับท่านผู้ชม <laughs> นี่เราก็สามารถเปลี่ยนหน้าได้นะครับ โอ้สวยใช้ได้เลยนะครับเนี่ย อืม งานสวยใช้ได้เลยนะครับเนี่ย จริงๆผมไม่ได้เห็นตัวตั้งโชว์ก่อนนะครับ เพราะว่าเขาไม่มีตัวตั้งโชว์ให้ดูเนาะ ผมเห็นแค่กล่องผมก็รู้สึกอยากได้แล้วก็เลยซื้อมานะครับ แล้วคนขายเขาก็เปิดรูปในโทรศัพท์ให้ดูด้วยนะครับ ว่ามันเป็นยังไง ก็ตัวจริงสวยกว่าในรูปที่เห็นเยอะมากๆเลยนะครับ ทั้งไฟข้างล่างนี้แล้วก็ตัวละครด้วยนะครับ งานอาจจะไม่ได้สวยไม่ได้เนี้ยบขนาด figure ราคา ห้าพัน เจ็ดพัน อะไรอย่างงี้นะครับ แต่ว่าในราคาแค่อ่า พันเก้า อะไรอย่างงี้มันก็คุ้มแล้วนะครับ อ่า ก็ผมเป็นแฟนไดบะด้วยนะครับเก็บสะสมมาก็ว้าวสวยงามมากๆเลยนะครับ แล้วก็ลืมไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตุ๊กตาดารุมะนะครับ ของแถมนะครับ ก็แถมมาให้ <laughs> นะครับ ต้องแกะไหม ไม่ต้องแกะหรอกเนาะ <laughs> เอามาแกะหน่อยแล้วกันนะครับ จะได้ลายอะไร อันนี้ก็แถมมาให้นะครับ อ่าเป็นตุ๊กตาดารุมะนะครับ ตัวสีเขียว นะครับอ่ามิโดริดารุมะนะครับ โอเค เก็บเข้าไปอย่างรวดเร็ว <laughs> โอเค ก็ไม่มีอะไรนะครับ นี่ก็เป็นของแถมเนาะก็ ก็ของแถมนะครับ ของแถมก็คือของแถมนะครับ <laughs> โอเค โอเคครับ นี่ก็จะเป็นของที่เราได้มาทั้งหมดในวันนี้นะครับผม ก็จะมีเสื้อนะครับ มีโปสการ์ดทั้งหมด สี่ ใบนะครับ มี stand อะคริลิก มีบัตรประจำตัวนักเรียนนะครับ ลาย Inumaki นะครับ แล้วก็มีแฟ้มอันหนึ่งนะครับผม แล้วก็นี่ก็จะมีมังงะตอนพิเศษนะครับ ตอนที่ 0.5 นะฮะ โอเค แล้วก็มีคุณเรนโงคุอยู่ตรงนี้นะครับผม โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็นของทั้งหมดที่เราได้มากันในวันนี้นะครับผม ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามกันมาจนถึงจุดๆนี้ที่ฟังกันมาจนถึงจุดๆนี้นะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆใช้ชีวิตกันอย่างเข้มแข็งนะครับ รักษาสุขภาพกันด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม